ครับ โอชายใหญ่นะครับผมลูกค้าสุรินทร์มารับรถเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมอบรถให้ลูกค้าครับ ไปแพ็คคู่ครับ แสเอกท่าตูม ไปครับแพ็คคู่เลยครับ โชคดีครับ ร่ำรวยเงินทองครับ ไปให้คำคูณเด้อคำคูณคำคูณครับคำคูณคำคูณเงินทองไหลมาเทมานะครับโชคดีครับ